ครับ
เอาเก็บไว้ขายดีกว่า
ผมให้
โอ้ยไม่เป็นไรครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่
นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตำลึง
หัตถกรรมไหมครับผมให้
โอ้ยไม่เป็นไรครับ
ครับ
แล้วนี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงสุวรรณาเนี่ยครับ
อ๋อชุมชนพัฒนา โอ้มาเก็บผักเหรอครับ
ครับเก็บตรงบางลีครับ
เก็บส่ง
ครับ จามมาตีบาท
ล่ะครับ
ครับ
แล้วนี่ได้ผักอะไรได้ตำลึงเหรอครับ
ตำลึงแล้วก็
โอ้แล้วก็มียอดฟักทองเหรออันนี้ฟักทองไหม
อะไรพักไรอย่างครับ พักทองครับ
ฟักทอง
ครับ
โอ้แล้วก็มีตำลึงแล้วอันนี้ผักอะไรครับเนี่ย
มะรุมครับกินแก้หวัดแก้ได้
ยอดมะลุม
ครับ
โอ้ครับ
เอาไหมครับตัวลุมไหมครับผมให้
ไม่เป็นไรครับเอาเลยเดี๋ยวเอาไปไปขาย
ครับ ขอบคุณครับ
<laughs> โอ้แล้วนี่เก็บไปถึงไหนล่ะครับเนี่ย
พี่ก็ก็ต้องคุ้มหนึ่งครับ
ส่งทุ่มหนึ่ง
ครับ
ส่งให้แม่ค้าผักไงพี่
ครับครับพักวงลีนะครับ
ที่ตลาดเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วเขาไปขายต่อ
ครับผมค่ายกรรมตีบาทค่ายกรรมสิบบาท
อ่าเราธรรมดานะครับเขาเป็นคนขายนะเขาต้องแบกรับความเสี่ยงนะ
ครับ ครับ
โอ้แต่ก็พอได้นะพี่
พอได้ครับ
แล้วบ้านอยู่ตรงไหนนะชุมชนพัฒนา
อยู่เมื่อนานนะครับ
อ๋อใกล้ๆ
ครับ
อืมแล้วนี่เก็บไปถึงไหนเนี่ยพี่
เก็บวนทางนู้นก็ออกไปจะไหม วนก็เข้าบ้านเลย
แล้วก็วนกลับเข้าบ้านที
ครับ
ก็มีตามนี้เหรอ
ครับ
ตามนี้มันก็มีต้นมะรุมเรื่อยเหรอ
มีครับในข้างหน้าก็มี
โอ้ครับ
ครับ
อ๋อแล้วยอดฟักทองก็ข้างทางเนี่ยพี่
ครับ
เออดี
ที่เขาทิ้งทิ้งทิ้งนะครับแล้วเก็บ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 
อ๋อเหมือนมีเหมือนมีคนเอาเม็ดมาทิ้งไว้เหรอพี่
ครับ ครับ
โอ้ได้ผักเต็มตะกร้าวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่นะพี่ประมาณ
เต็มที่ก็ไม่เกินห้าสิบ
แต่ก็พอได้นะครับพอได้ค่าข้าวนะ
ก็ได้ครับ ราคากองหนึ่ง
<laughs> โอเคตามสบายพี่ไปแล้วครับผม
ครับ เอาบ่นะครับของเกปี
ฮะ
เอาของเกปี
ไม่เป็นไรครับ
ครับ ครับ
เอาเก็บไว้ขายดีกว่า
ครับขอบคุณครับ
เอาไปผมก็ไม่ได้ทำกิน
ครับ
ครับผม